สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ตองอีกแล้วเนาะค่ะ EP ที่ 17เด้อค่ะมื้อนี้มากับคุณยายนางฟ้าเด้อค่ะ เพิ่นว่าเห็ดโคกออกเลยจะพากันมาเบิ่งนะคะ ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณยายนางฟ้า กับพี่ตองเนี่ยเด้อจ้า มาเบิ่งว่าจะได้เห็ดจักดอก ดอกหนึ่งสองดอกสามดอกสี่ดอกเด้อค่ะ ไปรับชมกันได้เลยจ้า ดอกแรกจ้า เห็ดดินจ้า เห็ดดินเนาะค่ะเพื่อนๆหมานหมานดอกแรกละค่ะเมื่อแกง เดี๋ยวเบิ่งแมลงอีหยังค่ะแมงแข้งแมงแข้งค่ะแมงแข้งอีหยังบุ เดี๋ยวเบิ่งธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ อันนี้เห็ดตายเบื่อแล้วค่ะ กินบ่ได้ดอกจังซี่ ดอกนี้ก็เห็ดดินอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็ดดินจ้า อันนี้เห็ดนางัวค่ะเพื่อนๆ นาวัว นาวัวน้อยแล้วค่ะสองดอก นี่จ้ะ นี่จ้าดอกหนึ่งเห็ดหนางัวน้อยจ้า อันนี้เห็ดหนางัวใหญ่เด้อจ้า อันที่เราได้เมื่อกี้จะเป็นดอกน้อยนี่ดอกใหญ่จ้ะ หน้าวัวใหญ่ อันนี้เป็นเห็ดปวกจ้า นี่ก็เห็ดดินค่ะพี่น้อง นี่จ้า เห็ดหน้างัวใหญ่ดอกเพลิมเทิมเลยเพื่อนๆ นี่ปวกไก่น้อยเด้อค่ะเพื่อนๆนี่แต่เก่ามันจะอยู่เป็นหมู่เด้อค่ะเห็ดอันนี้ เดี๋ยวเราหาหมู่มันเนาะ นี่ค่ะต้องหาหมู่เด้อค่ะ เวลาออกจะออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆค่ะ อันนี้เห็ดหน้างัวเด้อเพื่อนๆ เห็ดหน้าวัว นี่จ้ะเห็ดหน้างัวออกเป็นหมู่เด้อค่ะสองดอกค่ะเพื่อนๆ อันนี้เห็ดเผิงเด้อค่ะบ่แน่ใจว่ากินได้บ่เด้อเอาไปถามยายเด้อค่ะ อันนี้เห็ดน้ำหมากจ้าเพื่อนๆ เห็ดน้ำหมากสีแดงแดง อันนี้เป็นเห็ดขี้ไก่เดียนเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดกอเด้อจ้าเพิ่งออก จะมีรสชาติหวานค่ะ ดอกจะสีแดง เป็นเห็ดกอค่ะ นี่จ้า เห็ดหน้าวัวจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดหน้างัวไปแกงจ้า อันนี้เห็ดข่าเด้อจ้า เห็ดข่าเห็ดอะไรจ้าเห็ดดินจ้า อันนี้เห็ดก้ามปูเด้อจ้า นี่จ้า จะมีรสชาติหวานดอกสีเหลืองจ้า อันนี้จะเป็นผู้ด่างหรือว่าอหย่างเขาเรียกมอสบอกค่ะเพื่อนๆนี่เด้อค่ะ สวยงามนะคะ ธรรมชาติเด้อค่ะธรรมชาติโศกเห็ดไทยเห็ดหน้าวัวจ้า จ้า <laughs> ค่ะ เก็บได้10 นาทีค่ะใกล้ได้แกงแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อค่ะหาต่อ เห็ดโคกน้อยค่ะเพื่อนๆ เห็ดนี่แซ่บเด้อค่ะ เห็ดโคกนี่ถ้ามันออกมันจะออกเป็นหมู่ค่ะนี่ เห็ดโคก นี่หนึ่งดอกจ้า อันนี้เห็ดทะอันเห็ดทาน เห็ดคา อันนี้เห็ดหน้าวัวจ้า อันนี้เห็ดดินน้อยค่ะ ดอกน้อยเป็นไหนให้ก็เอาเด้อค่ะ จ้า เห็ดหน้าวัวจ้า เห็ดหน้ วัวจ้า อันนี้ตีนเห็ดไข่เด้อค่ะ เพิ่นเอาไปแล้วนะคะ ดอกใหญ่เลยนะคะ เราอดค่ะ เรามาตอนเย็น เห็ดไข่ค่ะพี่น้องนี่ แกะรถไปออมไปแกง ยายเฒ่า บ่พอดีแกง นี่เห็ดหน้าวัวจ้า จ้ะ เห็ดหน้าวัวจ้ะ อันนี้เห็ดหน้าวัวจ้า จ้ะ นี่ละจ้า ฝีมือ 20 นาทีละจ้า ได้แกงแล้วกำลังจะโง่กลับบ้านเลยค่ะ หน้าวัวสวยๆจ้า เห็ดดินน้อย กำลัง เห็ดเพิ่งสละง่องสละแง่ง เห็ดดินจ้า ได้แกงแล้วจ้า ค่ะ ฝีมือคุณยายค่ะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> มากันนั่นเอื่อยแล้วค่ะ มากันแทบทุกคนเลยค่ะ มากันเบิดเฮือน ได้แกงพอดีค่ะ คุณยายก็เอื่อย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ